ด่วนเปิดยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรแล้วครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม สำหรับท่านที่มีปัญหาด้านการได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่มีปัญหาในการรับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กับหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนนะครับทั้ง เจ็ด หน่วยงานด้วยกัน โดยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม ครับโดยตอนนี้เกษตรกรแบ่งเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่มที่ลงทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูลทำการเกษตรตั้งแต่ปี หกสอง จนถึงปี หกสาม ซึ่งตัดยอดวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม ครับ และจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจ่ายเป็น สาม งวดนะครับ งวดละ ห้าพัน บาท สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ครับ ในกลุ่มที่ หนึ่ง นี้ส่วนในกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่ลงทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูลการทำการเกษตร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม กลุ่มนี้ค่าจะจ่ายเงินเยียวยาวันที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ครับ กำหนดการโอนเงินนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่าบางแหล่งข่าวตอนช่วงต้นต้นเดือนก็ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม ถึงจะได้รับเงินโอนนะครับ ในกลุ่มที่ สอง เดี๋ยวรอฟังข่าวต่อไปวันที่แน่นอนนะครับ ในการโอนเงิน ท่านผู้ชมครับ ในกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มที่แจ้งการปลูกพืชก่อน ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม แต่ยังไม่ได้ปลูกพืช เพราะภัยแล้งเป็นต้นนะครับ แต่จะปลูกพืชภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ซึ่งกลุ่มนี้คาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาหากครม.อนุมัตินะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ซึ่งก็จะเป็นก้อนเดียวเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กลุ่มนี้ก็ต้องรอฟังข่าวต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับเว็บไซต์หลักในการตรวจสอบสิทธิ์ การได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรทั้งหมดนะครับ ทั้งการตรวจสอบสิทธิ์ ทั้งการยื่นบัญชีธนาคารอื่น การตรวจสอบผลการโอนเงิน การตรวจสอบการยื่นอุทธรณ์ของเงินเยียวยาเกษตรกรนั้น เว็บไซต์หลักตอนนี้เป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท moac ดอท go ดอท ที เอช ครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้าที่ Google แล้วก็ค้นหาคำว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ครับ เว็บไซต์นี้ก็จะขึ้นมาครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้หรือที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากสาเหตุต่างๆ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดให้อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร โดยสามารถไปขออุทธรณ์ได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนภูมิภาคได้ครับ หน่วยงานนั้นได้แก่นะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัด สำนักงานประมงอำเภอและจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขตหรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านครับ เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย หนึ่งถึงแปด ครับ และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ หนึ่งถึง ถึงสี่ สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด การยางแห่งประเทศไทย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดครับ หน่วยงานเหล่านี้ก็คือหน่วยงานที่ท่านทำการเกษตรที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับ โดยการเปิดยื่นอุทธรณ์นั้นสำหรับผู้ที่มีปัญหารับเงินเยียวยาเกษตรกร เปิดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม เท่านั้นครับ โดยเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ น่าจะประมาณ แปดโมงเช้าจนถึง สิบหกนาฬิกาครับ ท่านผู้ชมที่มีปัญหาก็ควรยื่นอุทธรณ์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อความแน่นอนของการได้รับสิทธิ์ครับผม และถ้าหากยื่นอุทธรณ์แล้วสามารถตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ดอท คอม โดยสายด่วน หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ท่านสามารถโทรสอบถามก่อนได้ เพื่อความแน่นอนและความแก้ไขปัญหาในการรับสิทธิ์เงินเยียวยาของท่านครับ สรุปคลิปข่าวก็คือ ตอนนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรทั้ง เจ็ด หน่วยงานนั้น เปิดยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ แต่เป็นเวลาราชการนะครับ ประมาณ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นครับผม หากท่านผู้ชมเห็นว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมในการได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนั้น หรืออาจยื่นอุทธรณ์ไว้ก่อนกรณีที่เรามีปัญหาในการรับเงินเยียวยา เพื่อให้มีการดำเนินการอุทธรณ์และตรวจสอบข้อมูลของเราให้ถึงที่สุดนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับ ก่อนจบคลิปกันไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel นะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ หากมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะรีบมาตอบโดยเร็วที่สุด และถ้าผู้ชมหากมีความรู้หรือว่ามีข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ